โบราณสถานเกือบห้าร้อยปี อุโบสถ เจดีย์งามผ่อง วัดทองเขตบางพลัด สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดทอง เขตบางพลัด กรุงเทพมหานครครับ วัดนี้เป็นโบราณสถาน อายุการผ่านมากว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีครับ เป็นโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ วัดนี้สร้างมาเมื่อปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นวัดที่มีพระพุทธปฏิมาซึ่งได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน คือองค์พระพุทธสุวรรณวชิรบพิตร เป็นพระพุทธปฏิมาประธานประจำอุโบสถ วัดทองตั้งอยู่ที่แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัด เป็นวัดเล็กๆ แต่ว่าเป็นวัดที่มีความหมายต่อชุมชน ชาวบางยี่ขันเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามีโบราณสถานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุโบสถหรือว่าโบสถ์แบบมหาอุด โบสถ์มหาอุดนี้เป็นโบสถ์ที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยานะครับ มีทางเข้าออกทางเดียว ด้านหลังจะเป็นผนังทึบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของสมัยอยุธยานะครับ อุโบสถหลังเก่าปัจจุบันนี้ก็ทำเป็นวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่หลายๆองค์นะครับ ส่วนอุโบสถหลังปัจจุบันนี้ก็สร้างมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ยังมีความเก่าแก่ที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ร่วมสมัย เรียกว่าเป็นรอยต่อในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ระหว่างสยามเก่ากับสยามใหม่ จะสังเกตเห็นว่าในภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดนี้ ก็มีภาพฝรั่งอยู่ในนั้นด้วยนะครับ แสดงถึงความเชื่อมโยงกับยุคสมัยที่จากเก่าสู่ใหม่ แล้วก็ยังมีเสมาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสมัยอยุธยาอยู่รอบอุโบสถ มีเจดีย์สององค์ครับ ทั้งเจดีย์แบบย่อมุมไม้สิบสอง และเจดีย์ทรงระฆังกลมนะครับ วันนี้ยังมีศาลาการประเรียนนะครับ เป็นแบบทรงไทย เป็นไม้แบบโบราณนะครับ ปัจจุบันมีท่านพระมหาสวัสดิ์เกษรเมธี ประเรียนธรรมเจ็ดประโยคเป็นเจ้าอาวาส อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสไปเยี่ยมชม โบราณสถานที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ที่เขตบางพลัดนี้เอง วัดทองไปแล้วเรืองรองงามตาพาให้มีความสุขใจครับ